สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาลงสูตรเด่นบนล่างนะครับ เป็นคนละสูตรนะครับ สูตรเด่นบน 1 สูตร สูตรเด่นล่าง 1 สูตรของลาวพัฒนานะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะออกวันไหนนะครับ วันแรงงานนะครับ วันแรงงานวันที่ 1 หยุดนะครับ แต่ว่าวันที่ 2 จะออกหรือไม่ออกเรายังไม่ทราบนะครับ ต้องรอดูให้ชัดเจนก่อนนะครับลาวพัฒนานะครับ หรือจะออกวันที่ 2 พร้อมกับรัฐบาลไทยเรานะครับ จะเลื่อนไปไหมนะครับ ครับก็สูตรเด่นนะครับ ก่อนจะไปดูสูตรเด่นก็ใส่คำเตือนก่อนนะครับ เนื้อหาการนำเสนอในวิดีโอนี้เป็นการคำนวณตัวเลขจากสถิติการออกรางวัลจากครั้งที่ผ่านมาเพื่อหาความน่าจะเป็นโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สูตรเด่นลาวพัฒนานะครับ ก็จะใช้สูตรเดิมนะครับ เป็นสูตรเดิมที่ลงไปแล้ว ในงวดก่อนลงไปให้ดูอยู่นะครับ ก็เป็นสูตรร้อยมาลัยนะครับร้อยมาลัย3ตัวหน้าและ 3 ตัวหลังนะครับ 3 ตัวหน้าก็จะเป็นเลขบนนะครับ ออกเป็นเลขบนเสียส่วนใหญ่นะครับตามงวดนี้ได้ 7 8 9 นะครับ ส่วน 3 ตัวหลังได้ 8 9 0 ชนกันที่ 8 กับ 9 มาเป็นเลขบนมาเป็นเลขเด่นนะครับ ออกที่ 96 นะครับ ออกเลข 9 นะครับ มาตัวเดียวกันนะครับ เป็นเลขบนนะครับ ส่วนต่อมานะครับ ต่อมานี้ก็ปิดไว้ก่อนมันจะตาลายนะครับส่วนต่อมานะครับนนได้7บวก3เป็น0 3บวก1เป็น4ก็เป็น 4 5 6 นะครับ ฝั่งหนึ่งเป็น 4 5 6 อีกฝั่งหนึ่ง901 นะครับ ก็ออกที่ 59 นะครับ 59 ตัวนี้จับคู่กันได้เลยนะครับ เลขไม่ตรงกันเลยก็จับคู่กันมาได้ 1 คู่นะครับ 59 นะครับ ฝั่งนี้นะครับเป็นเลขบน ฝั่งนี้ได้บนล่างวันงวดนี้ได้บนล่างด้วยนะครับ ได้ 9 ด้วยได้ 1 ด้วยนะครับ ได้ 9 ได้ 1 นะครับ ได้บนล่างด้วยงวดต่อมานะครับ ด้านหน้า 3 ตัวหน้านี่จะ7คำนวณแล้วได้ 7 8 9 นะครับ ได้ 7 8 9 3 ตัวท้ายก็ได้ 8 9 0 ชนกันที่ 8 กับ 9 นะครับ ก็มาเป็นเลขเด่นนะครับ มาเป็นเลขเด่นที่เลข 8 นะครับ มาที่ล่างนะครับ มาที่ล่างก็ว่าได้นะครับ มาที่ล่างนะครับ ไม่ใช่บนนะครับ มาที่ล่าง ส่วนอีกสูตรหนึ่งสูตรฝั่งนี้ไปบนนะครับ อีกสูตรฝั่งนี้ไปบนด้วยตัวหนึ่งนะครับเมื่อกี้ลืมตัวนี้ลืมศูนย์นะครับลืม 1 กับ 0ลืม 1 นะครับ 1 ไม่ใช่ 0 1 นี้เขาก็ไปนะครับ งวดนี้งวดต่อมานะครับ ฝั่ง3ตัวหน้าคำนวณได้2 3 4 3ตัวท้ายได้2 3 4ชนกันทั้ง3ตัวมาที่4ตัวเดียวนะครับมาที่4ตัวเดียว ได้4 5นะครับงวดต่อมา3ตัวหน้านี้คำนวณได้7 8 9คำนวณ3ตัวท้าย ลอยมาอะไรลงมาแล้วได้ที่890ชนที่89มาที่9889เลยนะครับมาที่89เลยตัวชนมานะครับ ตัวชนมา และต่อมานะครับงวดต่อมา ตัวหน้านะครับคำนวณได้2 3 4ตัวท้ายได้890นะครับ ตัวนี้ก็ออกที่94นะครับ อันนี้มา3ตัวนะครับนี่มา3ตัวเป็นเลขบนเลยเป็นเลขบนเลย2 3 4นี่เป็นเลขบนเลย4 3 2นะครับอันนี้9มาแจมแต่ก็มาทั้ง2ฝั่งนะครับมาทั้ง2ฝั่ง ตัวนี้นะครับด้านหน้าได้901ด้านหน้าได้901ด้านท้ายได้2 3 4งวดนี้ผมมาเทียบกับงวดที่ผ่านมาให้ท่านผู้ชมอยู่ตอนทำคลิปในงวดก่อนนะครับทำคลิปในคลิปก่อนสูตรนี้นะครับ901นะครับมันมาเป็นบนในงวดนี้นะครับงวดนี้เป็นบนมันก็มาบนเหมือนกัน2 3 4มาคู่หนึ่ง งวดนี้ก็มาคู่1 4 2งวดนี้ก็มาคู่1 4 3 3 4นะครับโอ้ก็น่าสนใจถ้ามาแบบนี้นะครับคู่นี้ถ้ามาแบบนี้เราก็น่าสนใจว่ามันจะมาทางเดินทางเดิมไหมทางเที่ยวนี่ นะครับได้901ออก1ได้901ออก1ได้901ออก1นะครับมีอีกไหม901นะครับไปดูก่อนนะครับ901มี2 3งวดนะครับก็ แต่อันนี้901ก็มี1อยู่นะออก1อยู่901ฝั่งนี้เหมือนกัน นะครับ901ฝั่งนี้ก็ออก1เหมือนกัน นะครับแสดงว่าสูตรตัวนี้ถ้าได้901เมื่อไรนะครับก็เตรียมตัวมา1นะง่ายๆนะครับไม่ต้องคิดมากให้ยาก นะครับแต่มันจะมาตามที่เราคิดไหมนะครับเราคิดแบบนี้อยู่แต่ว่ามันจะออกแบบไหนงวดต่อมาครับ งวดต่อมาด้าน3ตัวหน้าได้3 4 5นะครับ3ตัวท้ายได้7 8 9ได้9 4จับคู่เลยไม่ตรงกันนะครับไม่ตรงกัน งวดต่อมาก็ ด้านหน้าได้2 3 4อันนี้2 3 4ชนกัน3ตัวนะครับชนกัน3ตัว มาตัวเดียวนะครับรู้สึกว่าจะ2ครั้งแล้วนะครับจะ2ครั้งแล้วอ้าวใช่ไหม7 8 9 2 3 4 2 3 4นี่นะครับ2 3 4 2 3 4ชนกัน2ครั้ง มาครั้งหนึ่งมา4ครั้งหนึ่งมา2นะครับ2 3 4นะสำคัญ2 3 4นี่2 3 4ชอบมา2ครั้งอันนี้2 3 4ก็มา2ครั้ง2 3 4 2ตัว ชอบมา2ตัวแต่ตัวนี้มาชนมาตัวเดียวนะตัวนี้นะครับมาตัวเดียว นะครับมาบ่อยอยู่นะ2ตัว งวดต่อมาครับ งวดต่อมา ได้901ฝั่ง1นะครับ01ถ้า901ออกมันจะมา1มาทันทีเห็นไหม789มี8มาติดตลอดถ้า789มีติดมี8มี9ติดมา789 9มา789นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็งวดที่ผ่านมานี่เองนะครับ เอามาลงให้เป็นงวดแรกนะครับ ก็ได้ 901 ฝั่งหนึ่งมาบนนะครับ ฝั่งแรกนี้ฝั่งแรกจะชอบมาบน นะฝั่งแรกชอบมาบนนะครับ เราก็ไปดูว่านับดูว่าสถิติของเขานะครับ6 7 8 9 10 11 งวดมาบนกี่งวดนะครับ มาบนกี่งวดเอานับใหม่ก็ได้นะครับ นับใหม่เลย 1มาบนนะครับ3มาบนมาใช่ไหมนี่1มาบนนะครับ9มาบน5มาบน2 3 2นะครับ อันนี้3 4 5 6 6 6 7 8 9โอ้11 งวดมา9งวดนะครับ มาเป็นบนนะครับ ถือว่ามาบนดีมากนะครับ มาบนดีมาก ฉะนั้นงวดที่จะถึงนี้นะครับ ด้าน3ตัวหน้า2 4 2 7 2 4 7บวก2เป็น9 2บวก4เป็น6นะครับ บวกกันได้15ได้5 6 7นะครับ เป็นตัวเด่น เป็นตัวเด่นด้านหน้านะครับ เป็นตัวเด่นด้านหน้านี้นะครับ นี่เอามาคำนวณให้ชมครั้งที่2นะครับอันนี้ครั้งที่1ผ่านไป โอเคนะครับ ฝั่งนี้ผ่าน ฝั่งนี้นะครับ3บวก5เป็น8 5บวก1เป็น6บวกกันเป็น14ก็ได้4 5 6นะครับ วันนี้ชนที่5กับ6นะครับ ถ้าไปชน2ตัวนะครับ5 6ตัวหน้า กับตัวท้าย2ตัวหน้ากับ2ตัวท้ายมันจะเป็นยังไงนะครับ เราไปดูก่อนว่ามีสถิติให้เราเห็นไหม2ตัวหน้ากับ2ตัวท้ายนะครับ ที่มันชนกัน นะครับ มันจะมาด้วยกันไหม2ตัวหน้า ตัวแรก2ตัวหน้านี้นะครับ กับ2ตัวท้าย อันนี้7 8 9นี่8 9 7 8 9 7 8อันนี้ท้ายนะครับ อันนี้ท้ายยังไม่ตรงเสียทีเดียว นะครับ2ตัวหน้ากับ2ตัวท้าย ชนกัน2ตัวหน้า ยังไม่มีนะครับ มีแต่ชนอันนี้ หน้า อันนี้เป็นท้ายกับหน้าถูกต้อง อันนี้ท้ายกับหน้าอ่ะอันนี้2มานะครับมา อันนี้ก็มา ชนกัน2ตัวนี้มานะครับ มา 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 มานะครับ ชนกันนะครับเลขชนกัน ชนกัน2ตัวนะครับ ชนกัน2ตัวมีอีกไหมนะครับอ้าว ที่เหลือก็เป็น3ตัวนะครับ ก็5กับ6นะครับ วันที่จะถึงนี้นะครับ5กับ6ก็เป็นทีเด็ดให้ท่านผู้ชมก็แล้วกันนะครับ เป็นตัววิ่งให้ท่านผู้ชมที่5กับ6นะครับ งวดวันที่เท่าไหร่ เป็นงวดครั้งเดือนครั้งที่ 1 ของเดือนพฤษภาก็แล้วกันนะครับ ยังไม่ลงวันที่นะครับ วันที่จะเป็นวันที่ 2 หรือจะเป็นวันที่3นะครับ จะเป็นวันที่ 2 หรือวันที่3นะครับ ก็ไม่แน่นอนแต่ว่าตัวเด่นนะครับ ให้จับให้แน่นคือ 5 กับ 6 นะครับ จับให้แน่นคือ 5 กับ 6 วิ่งได้นะครับ ถ้าท่านสายวิ่งรูดก็คงเป็น 5 กับ 6 นี่แหละนะครับ คงเป็น 5 กับ 6 นี่แหละ คงไม่หนีจากนี้นะครับ เน้นบนกันล่างนะครับ เน้นบนกันล่างนะครับ เรามันอยู่ทั้งสองฝ่ายนะครับ มันอยู่สองฝั่งนะครับ มันอยู่สองฝั่ง ตัวนี้สองฝั่งนี่เป็นบนนะครับ ชนกันมาเป็นบน ชนกันมาเป็นบน ตัวชนกันมาเป็นบนหรือเป็นล่างเอาไปดูสิ ตัวชนกันมาเป็นบนนะครับ ตัวชนกันมาเป็นล่างนะครับ ตัวนี้ตัวชนกันมาเป็นบน ตัวชนกันมาเป็นบนนะครับ ส่วนมากชนก็มาเป็นบนก็แล้วกันนะครับ เป็นบนก็แล้วกัน บน 2 ชนแล้วมาเป็นบนนะครับ ชน 2 สูตรแบบนี้นะครับ ชนแล้วมาเป็นบนมากกว่าล่างนะครับ ก็ฝาก FC ไว้เท่านี้ในคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ท่านผู้ชมที่อยากสนับสนุนทางช่องนะครับ มากกว่าการกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ add ไลน์ไปที่ @634hhkei นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกตามติดตาม ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีถูกหวย 2 ตัว 3 ตัวถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1รางวัลใหญ่มีใช้ไม่ขาดมือคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ